ก็โดนอ้ายมันจังหั่นผู้เดียว <coughs> <coughs>

เออกันเียดีนีการข้จะจะาไปกำลันเียดีอันนี้สูดใต้ฝันเปิดใครมาเป็นจับจับกล่องใส่ข่อยซื้อเออเหมือเปลยาพองอาำตายเั<า>ยนข้างนีนเอ้าสวยไาเลยเห็นข่อยปนเหน็นตด,ดโบยยดดดุทธาแบบไงสวยมากเอาเอ่อเอาไป เสี้ยงเียเี่ยโอเห็นไฟบนเห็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 นโอ้แกต้นอกไม้ผู้ใดบมาเสียใจว่าเห็นไฟดอกไม้เห็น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 โอ้ยอบเป็นงนเ้าแ่แ่เนหเห็น